คลิปนี้มาเจอไอเดียเก๋ ดอกประทุมมา สีกลีบบัว สวยมากค่ะเพื่อนๆคะเป็นไอเดียที่เลิศมากจริงๆค่ะ อยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย มาจอดรถ มาฝากรถที่ฝากรถ ที่นี่เวลาถนนกว้างเขาจะแบ่งตรงกลางถนน แล้วก็ขอบข้างถนน เป็นที่ฝากรถนะคะเพื่อนๆคะแล้วเขาก็จะแต่ง ปลูกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไอเดียที่เก๋นะคะ ปลูกไม้ใบไม้ประดับซานาดูตรงกลาง แล้วก็ปลูก ประเภทไม้ดอกพวกบิโกเนียพวกพิโทเนีย สวยงามมากค่ะ สะดุดตาเลยนะคะ ก็ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ชมความงามของการ จัดสวนปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ไอเดียเก๋ๆ สวยเด่นสะดุดตามากค่ะ ปลูกไม้ดอก ข้างๆแล้วก็ไม้ประดับโชว์ใบ ซานาดูเป็นช่วงฤดูร้อนก็เลยใบเขาก็จะเหลืองนะคะ แต่ว่าไม่ตายนะคะซานาดูทนมากแล้วก็ นี่เลยค่ะ นางเอกดอกประทุมมาอยู่ตรงกลาง สวยมากเห็นแล้วสะดุดตาเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นคนที่ชอบดอกประทุมมาแล้วก็สีนี้ก็ ปลูกเอาไว้ที่บ้าน ต้องส่องดูเลยนะคะว่าของจริงไหม <laughs> ของจริงค่ะเพื่อนๆค่ะ ของจริงแท้แน่นอนมาเจอดอกประทุมมาที่ออสเตรเลียนะคะ รัฐนิวเซาท์เวลส์ นี่อยู่ที่เมือง Wollongong สวยมาก ส่วน ไม้ดอกเวลาเขาร่วงโรยเขาก็จะเปลี่ยน เป็น ไม้ดอกชนิดอื่นมาลงแทน สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ กระถางก็เป็นท่อซีเมนต์นะคะ นี่ก็เป็นถัง น้ำมันนะคะ เพื่อนๆค่ะถังน้ำมันนะคะ
Yellow drums.